เฮ้ย Granny มันเพิ่งเปิดเฮ้ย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 โอ้โห มีเว้ย Granny เฮ้ย ไม่โอเคเฮ้ยโอ้โห ตกใจหมด กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผมไมฮาริสวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Granny กันนั่นเองนะฮะ ผมจะเล่น Granny โหมด โหมดอะไรดีวะ โหมดยากนะฮะโดยที่ผมจะไม่ใช้ อาวุธปืนหรือว่าธนูเลยนะฮะ ไม่ได้อยู่เตียงนอนนี่นาน <laughs> ตลกว่ะ เฮ้ย หวังว่ามันจะลื่นขึ้นนะ เฮ้ยเร็ว Granny มันเห็น โอเค Granny มันเพิ่งเปิดเฮ้ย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 โอ้โห เกือบตาย โคตรเสียวเลยเมื่อกี้ อันนี้มีอะไร ไม่มี มีเว้ย Granny เฮ้ย ผมไม่ได้เล่นนานโคตรกลัวเลยทุกคน ปิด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 ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี โห ในนี้มีด้ามปืนไร้ประโยชน์นะฮะผมไม่ใช้ ตอนนี้นะผมต้องไปหา ด้ามปืนแล้วก็ประกอบปืนให้เสร็จเรียบร้อยนะเพราะว่า ผมเจออุปกรณ์ครบแล้วนะ แต่ผมจะไม่ได้เอาไปยิง Granny นะคุณผมจะเอาไป ยิงไอ้กระป๋องอะ เอาไขควงนะฮะ อันแรกครับทุกคนจึบ แล้วก็อันที่สอง จึบ ผมเพิ่งตายตามเมื่อกี้อะแล้วแบบ โทรศัพท์โคตรค้างอะไม่โอเคเฮ้ยโอ้โห ตกใจหมด โผล่มาแบบนี้ มาเรามาตัดนี้กันนะครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะอันแรก โอเค เสร็จเรียบร้อย แต่ผมจะเล่นให้เต็มที่นะทุกคนนะ จิบจิบ ยิงไอ้กระป๋องข้างบนนะฮะทุกคนนะ ก่อน Granny มันจะมาเร็ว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 ติดอะไรเนี่ย โอเคเฮ้ย โทรศัพท์มันเลื่อนไม่ค่อยไปทุกคน เอาไขควงกันทุกคน อุ้ยหยิบไม่ได้ โอเค เฮ้ย อีกอันนึงอ่ะกดไม่ติด โอเคได้ กุญแจรถมานะทุกคน แล้วก็มาเปิดดูกันในนี้มี ค้อน อาหารอีกา เอาอาหารให้อีกากัน จะให้อะไร master key ครับทุกคน โอเคในนี้มีแกลลอน ไม่เอาหรอก ในนี้มีโค้ดนะทุกคนนะ ผมจะ รีบโยนกุญแจแล้วก็มาโค้ดจึบ เร็ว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 กดไม่ติดอีกโอ้ยโทรศัพท์ โอเคกดติดสักทีดีใจว่ะ แล้วก็ กดโอเค กดยากหน่อยนะ แล้วก็ไอ้นี่มาครับ มาลุ้นกันครับทุกคนว่าเราจะได้อะไร โอ้ย เราได้ค้อนนะ โอ้ยนก ทำคลิปอยู่เว้ย อะไรเนี่ย โอเค เราได้ค้อนแล้วนะ จึบ จึบ มีที่เปิดชั้นสามนะ ก็ดีอยู่ เฮ้ย เลื่อนไม่ไปแล้ว <coughs> ผมก็จะมาเปิดตรงนี้ จึบจึบจึบ รีบวิ่งรีบวิ่ง เฮ้ย ก่อนมันมา โอเค Granny มันไปตรงนั้นนะ ผมก็จะลงไปตรงนี้ จึบ ทำสเต็ปแล้วผมก็จะไปเอา อะไรดี เอาครีมนะทุกคน เดี๋ยว Granny ก็มานะ งั้นเดี๋ยวผมจะลงไปตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ โอ้โห เสียงไม้ ชิบหายแล้ว ทันไหมวะ โอเค ทันนะทุกคน โอเค ผมจะเอาอันนี้มาเปิด โอเค เดี๋ยวรีบขึ้นไป รีบขึ้นไป มาครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง โอเค ปิดเรียบร้อยแล้วฮะ Granny อย่าเพิ่งมานะ โอเค แล้วก็หย่อนลงไป มีกุญแจนั่นแน่เลย ว่าแล้วทุกคน เดี๋ยวค้อนไปทุบกล้องวงจรก่อนนะทุกคน ตรงนี้ จึบ โอเค แล้วก็รีบ ก่อน Granny เห็น โอเค มาเอาสมุดดีกว่าทุกคน เฮลิคอปเตอร์ก็บินผ่านนะฮะ โอ้โห สุดยอด เมื่อกี้ผมเอาสมุดไปเปิดไอ้ห้องแม่ Granny นะ แล้วผมก็ได้สวิตช์นี้มา ผมเอาไปเปิดประตูเรียบร้อยนะ ไม่รู้ว่าในนั้นจะมีอะไร ในนี้มีอะไร โอเค มีก้อนแบตนี้นะฮะ เอามาเปิดกัน ตอนนี้เหลือกุญแจสีฟ้าเดียวนะ ผมคิดว่า เราน่าจะต้องไปห้องแมงมุมอย่างแน่นอน จึบ โอเค เราได้กุญแจเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะ แล้วก็ครีมครับทุกคน หย่อนลงไป หย่อนไม่ลงอีก โอเค พอเราได้กุญแจนี้แล้วเราก็จะลงไปเลยนะครับทุกคน บึ้ม โอ้โห ลืม ลืมจนได้ครับทุกคน ผมลืมเอาไขควงมานะ เดี๋ยวผมไปเอาไขควงก่อนดีกว่านะทุกคนนะ เฮ้ย Granny Granny โคตรไกลเฮ้ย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 โอ้โห ขนลุก ไปครับทุกคน อยู่สุดท้าย ฟึบ ผมจะเอาไขควงไปไขก่อนนะทุกคนแล้วก็ไปห้องข้างๆอะฮะ ฟึบ ก็เป็นงี้ตามสเต็ป ถ้าในนี้มีกุญแจสีฟ้าผมรอดเลยนะทุกคนนะ ชิบชิบ ชิบ ชิบ โหมีกุญแจนี่ให้ลุ้น สุดยอดเลยว่ะ อันนี้ผมจำได้นะว่ามันเป็นเลขสองนะทุกคนในนี้น่าจะมีแตงโมนะ โอ้โหมีแต่ของให้ลุ้น อันนี้ก็ลุ้น อันนี้ก็ลุ้น เดี๋ยวผมเอาแตงโมไปเสี่ยงโชคนะทุกคนนะ อีกแล้ว ป่ะเอาแตงโมไปเสี่ยงโชค เฮ้ยไม่ใช่ ตรงนี้ จึบโอเคเรียบร้อย มามาดูกันว่าเราจะมีอะไร มันจะมีอะไร ใจสีฟ้าสวยทุกคน เราผ่านแล้ว คิดไม่ผิดที่เอาแตงโมมา เราจะจบแล้ว เฮ้ย ชึบแล้วก็ master key ครับทุกคน ฟึบ สวย อะไรเนี่ยมันไม่ฆ่าฉันเลยสักครั้งแล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วย โคตรแค้นเลยว่ะ จบเกม ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน ฝากกดติดตามด้วย